32 ปีครับ กำลังเคยเห็นนี่แหละครับนี่
เคยเห็น
อีพ่ออีแม่เอ้ย บาดที่นี่
เป็นหมู่เลย
พี่น้อง มา
สุดยอด
นี่ครับ
บ่ได้เห็ดแดงก็เอาอัน
ของแปลกเฮานี่แหละเนาะ
อันเห็ดตาโลนี่ล่ะ เห็ดตาใหญ่
สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อครับ ก๊อฟสายลุยเนาะครับ มื้อนี้ก๊อฟสายลุยก็สิพามาหาเบิ่งหน่อหมอกหน่อไม้ครับ หาเบิ่งเห็ดไปจั่งซั่นล่ะครับ มื้อนี้ก๊อฟสายลุยก็มากับสาวเปลวเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มากับวรรณภาพาลุยเนาะครับ
สวัสดีค่ะ ไปลุยนำกันพี่น้องมื้อนี้
ว่าเขาสิได้เห็ดหรือได้หน่อไม้เนาะจ้าเนาะ
หมานบ่หมานมื้อนี้เนาะ ไป
ครับผม
จะมาทั้งสองแหละค่ะพี่น้อง
ไปย่องมาเลยค่ะ
ไปครับ ลุยครับ
โอ้ย อ้าย แดงงามแท้นี่ ดอกแรกแหกหมานจ้า พี่น้อง เห็ดแดง
เปิดบักไงเลยครับ
ย่างขึ้นมากับแม่นเลยเนาะคะ
สุดยอดเลยครับ แต่รายงานตัวครับ เขาก็มาพ้อเห็ดเลยครับ โอ้ย หมานหมานครับมื้อนี้ หมานหมานหมานพี่น้อง
ไป เข้า
ไปลุ้นอีกต่อครับ ไป อ้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้อยากจะมีอายุจักหน่อยเนาะครับเนาะ เห็ดมีอายุจักหน่อยครับ
เฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง
ฝุ่น แต่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ สวยๆครับ
ไปปิ้งตำเนาะอ้ายเนาะ
เบ้ย เบิดเท่านั้นครับ
เอาไปปิ้งตำหอม
คือหยัง
คือเห็ดอันไข่นี่จ้ะ
แม่นแม่นครับ ไป ลุยต่อครับ สวัสดีครับ บัดนี้เห็ดตาโลเด้อครับ บัดนี้ครับ
บ่เห็ดตาโลนะ เห็ดตาใหญ่
พี่วรรณภาพาลุยบอกครับ จังฮู้ครับ สันบ่ฮู้เด้ครับนี่ บ่เคยกินพร้อมเด้ครับ
ข้าวกินเลย ให้กิน กินพร้อมกันเลย
โอ้ย
ป้าแม่นอันขนมสาคูครับ คือกันครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง
ข้อยคิดบ่ออกว่าขนม
นี่ครับสาวเปียว ป้าแม่นขนมสาคูครับ ยำต้มครับ ตัวนี้หน่วยใหญ่
โอ้ย มัน อันนี้บานแล้วบ่นี่ พี่วันมันบานแม่นบ่นี่
เออ ถ้ามันบานมันจะเป็นจังซั่นน่ะ เหมือน
เอาละครับ นี่
อ๋อ ถ้ามันบานเป็นจังซี่บ่พี่น้อง เอ้า เป็นจังซี่เนาะ
นี่ครับ สาวเปียว ป้าด ตีโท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  นี่ครับ ไข่หนึ่ง สาวเปียว
เอ้ย เนี่ยบ่เคยเห็นก็เห็น ดีใจอีหลีเด้
นี่ครับ เกิดมา
เนาะ
30 กว่าปีครับ อุ้ย 30 กว่าพะนะ 32 ปีครับ กำลังเคยเห็นนี่แหละครับนี่
เคยเห็น
นี่ครับ สาวเปียว เคลียร์ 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 เออ นั่น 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 นั่น
เออมาใหม่สองคน
เมื่อกี้พากันย่างเกือบสิฮอดรถเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ยินดอยไปไหมอีกบ่
พี่วันเอื้นใส่
ปีนถอยขึ้นมาอีกครับประมาณ700-800 เมตรครับผม
อันนี้เฮ็ดตาโล่เนาะพี่น้องเนาะกำลังเคยเห็น
ว่าเป็นสาคูพี่น้องว่าเป็นแต่แซ่บเนาะ มาพี่บ้านนี่สาวเปียว สาวเปียวพามวนมานี่มานี่โอ
ทางน้ำกะทิไว้เด้อกลับบ้าน
้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยบาทที่นี่
เป็นหมู่เลย
พี่น้องพี่น้องมาบาทนี่
สุดยอด
นี่ครับ
ไม่ได้เฮ็ดแดงก็เอาอัน
ของแปลกเท่านี้นะเนาะ
เฮ็ดตาโล่นี่ล่ะเฮ็ดตาใหญ่
เอากดกล้องเถอะ
อุ้ย
มึงเนี่ย
เคลียร์เด้อ
โอ้นี่มันอยากบานจังน้อยแล้วเนาะนี่เนาะ
เป็นหมู
ถ้าแม่นนั่นม้ามือวานมือก้อนคือสิ
เขาก็บ่เห็นถ้ามันบ่บาน
จูมผู้ลูพี่ลี่ ปาดจังสี่โลดพี่น้อง
ถ้ามันบ่บานก็บ่เห็นก็บ่ฮู้จักก็บ่อันนี้ซ้ำที่เบ้าสวง
โอ้ ย
เนี่ยขึ้นมาค่ะอยู่ในเครือ
เนาะ
นะโอ้
โอ้เพิ่นจะมักออกป่าดิบชื้นคันบ่นั่น
สวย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 
มาชื่นเนาะ
คือสิบ่มีดอกเด้อ
คุณนะ
นี่ค่ะเป็นหมูเลยค่ะโอ้โหสี่ก้อนค่ะหมูนี่
งามงามงามครับ
มีไข่เลยค่ะพี่น้อง
มุดเข้าไปในอันใต้ห่มไม้พี่น้อง
สาวเปียวกับบ่าวกอบกับบ่ฮู้วิธีการอัน
ก็เบิ่งดีๆเด้อจ้ะเวลาเคลียร์เวลาหยังเนาะค่ะ
เบิ่งเด้อ
นี่เถอะเนาะ โอ้ยมันคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อุ้ยบ่เคยเห็นเกิด
โอ้ย มันคือแล้วจังซี่
หมด
ตั้งเป็นเถอะ
เนาะ
ปวกปวกโอ้ยมดตะน้อยนั่นตัวนั้น
ไปพุ่นบัน
น้อยหมดตะน้อย
โอ้ยนี่อู้
นี่ครับนี่โอ้ยพวกนี้พี่น้อง
มึงเนี่ย
มดตะน้อย
หมูใหญ่บ่
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
เกี่ยวมั้ย
พ่อมดตะน้อยเลยนี่
เกี่ยวมั้ย
เอาเสียมเอาไม้ เดี๋ยวเอาท้ายเอาเขาสิยุ้มมาเลย
มึงเนี่ยพุ่นนะ
มดกัดจะสร้าง
ปาดสวยๆเฮ็ดดีๆ
ไป
เดี๋ยวสิไปนี่ครับ
โอ้พี่ค่ะมดตะน้อยค่ะเฝ้า
ลองเบิ่งครับมื้อนี้
ตะน้อยพี่น้อง
ยุ้มมาเลย
ว่ารสชาติสิเป็นจังไดเนาะ
เออ
เฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวก็สิให้
เจ็บปวด
พี่วรรณภาพาลุยพุ่นล่ะครับพาเฮ็ดให้กินครับผม
ปวกที่แรก โอ้ย
บ่เคยกินคือกันเด้
แต่ว่ามันปวกเนาะ
มึงเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ต้องให้พี่วันร้องก่อนนะคะ
แมนครับ
สาววัน
ตรงมีคนร้องครับ
กับบ่าวสวง
ไอ้สวงพี่
ลองก่อน
ต้องร้องก่อนเด้อบ้าอันกับบ่าวกอบกับอันสาวเปียวจังสีน้ำก้นเนาะค่ะเนาะ
บ่ต้องกินพร้อมกัน
เอา
แซ่บ
โอ้พี่น้อง มันเป็นจังสี่เนาะเพิ่งเคยเห็นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพออีกแล้วพี่น้อง
มึงเนี่ยพุ่นนะโอ้ยเคลียร์คักเคลียร์เนี่ย
เฮ็ดตาโลเฮ็ดตาใหญ่ โอ้แต่ว่าอันนี้มันก็อยากสิอยากบานแล้วเนาะเนาะ นี่ โอ้ย
เอาอยู่บ่ เลื่อนแล้วก็ได้
โอ้ย
แม่นเถอะ
มันบานแล้วพี่น้อง
ไว้ปาดมา เห็ดสาคูเอ้ยแต่เสียบเนาะครับ มุมลึดมุมลึดดูได้จริงสิ
นี่อีกไอ้ใครนึง
นี่ครับมุมลึดเลยครับนี่ แต่สวรรค์ อยาก กินเบิ่งนี้
อธิบายเนี่ยที่มันเป็นกลุ่มก่อน
มันสิเป็นจังไดแน่นี่ นี่ครับไข่สวยๆเลยครับนี่
เห็ดตาโลเนาะ
คุณนะ โอ้ย
แต่สาวเปิดสิเอิ้นว่าเห็ดตาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
มึงเนี่ยคุณนะโอ้ยไข่บอกไงพี่น้อง
เสียดายเนาะเนาะเบิ่งมันบานทิมนะ
ป๊าดนี่พี่น้องเบิ่งนี่
ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะ
คุณนะ
ไม่เห็นซาเกินอะ
คุณนะเบิ่งเนี่ยคุณ
บานทิมเมิด
ครับพี่น้อง
อู้น้ำก่อยอันหญ้ามูนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยอันนี้ อุ้ยอันนี้หน่อยลุยต่อบ่
มาลุยครับ มื้อนี้มาครับ สอบใสลุยแล้วบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ปลาสมิไปเลยครับหมุน
เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
น้องใหม่ผัดที่นี่ไหม
มาเอาหน่อไม้เปลี่ยนไม้เอาหน่อไม้ค่ะ เบิ่งทางไปเอาหน่อไม้เพิ่นโหลด โอ้
รอดครับ ก็อยากตัดครับ
โหกแถบพี่น้องเอ้ย โอ้
บ่หลายดอกพี่น้อง เห็นถุงไผ่นี่ก็พอแล้วครับ
เตรียมถุงไว้ บ่าวกอบว่าโอ้สองหน่อผุนตัวไอ้นั่น
เหมาะนี่
โอ
เสีย้มบ่ได้มาเดี๋ยวมือรุ่นก่อน โอ้ยบางทีอ่อนๆใช่ไหมพี่น้องเสียบจึ๊กนั่นงัดปั๊บ อุ้ยเหมาะตัดหัวออกเป๊ะ
โอเค
พี่น้องน้องใหม่ครับบาดนี้ เสียมกับบ่ได้เอามาเนาะครับ เฮ็ดจังไดล่ะบาดหักได้บ่ โอ้
ฟันโหลด
ฟันได้เนาะโอ้
โอ้
โอ้ยงามๆครับ
นี่พี่น้องเอ้ย
สวยพี่น้อง
พุ่นอ้ายนอหนึ่ง
อ่อนๆได้อยู่ตัวนี้ โอ้แกงคือแซ่บเนาะ
ได้ ไป พุ่นนอหนึ่ง นะ ว้าวพุ่น
พี่น้องมา ครับโป๊ะโอ้ยบ่ถือลุยพี่น้อง
งัด เออ
โอ้ยหมอครับ หอมมีดก็เข้ากรีดเมียงเถอะเนาะ สร้างเป็นเถอะเนาะมีดนี่โอ้ยฝนไป มื้อเช้านี่ครับ ฝนมื้อเช้าใส่ฝักมาเป็นขี้เมียงวะนี่แม่ มีดตายโอ้พี่ น้อง
โอ้พุ่น
เป๊ะ โอ้ยเหมาะขนาด
โมนมาพี่บัดนี้
นี่ครับรอหนึ่ง เหมาะเถอะพี่น้อง เป๊ะ โอ้ยเหมาะอ่อนๆอ่อนๆครับ
แซ่ไหมพี่น้องเขาเบิ่งกันนะ
คุณนะ สวยๆเลยครับอวบๆครับผ้ม
โอ โอเคสวยมากพี่น้องเอ้ย
อวบครับ งามครับโอ้
ตัด หัวออกจังหน่อยกันนะ
ปัว นี่ครับ แกงเสียบเนาะ
อวบ
โอ้ยบอกดอกอะไรพอดีละพอเท่าอยากแกงน้ำใหม่ปลา
ไป ลุ้นต่อ พ่ออีกหนอหนึงแหละพี่น้องเอ้ย
พอดีแล้วครับ อึก อะไรพี่น้อง
เออ
ครับนี่หมดแล้ว อ่อนบ่ครับ เบิ่งก่อนครับ
น่าจะอ่อนโอ้ยอ่อนอยู่
ก่อน โอ้ยเหมาะพี่น้องอ่อนๆเลยครับนี่ แตกโป๊ะๆเลยครับ ตัดก่อนครับ ไปบาด
พี่น้องเห็นอีก
นี่ครับ
โอ้
เลยเนาะ
เลย
ตัดแล้ว พุ่นนะสวยๆครับ
โอเคพูดอีก
ไป
โอ้ย เอาอยู่
สวยครับ
<laughs> พูดไอ้เอานอพูดนั่น นั่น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 
นี่ครับน้อยๆนี่ครับ
เออนั่นแหละ
หนวดโต งาม ฟันบึงกันนะ ปัว ปัวปัว
โอ้
สวยครับ
อวบๆเลยพี่น้อง พูดอีกไอ้นอนนึง
ใช่ นี่ครับนอนหนึ่ง นะ
หมุนเข้าไปเลยว่ากอบ
ครับสวยๆพี่น้อง
นั่นละอะไรบ่ไอ้
สวยครับพอแล้วพอแล้วมานี่
เอาลุย
พุ่นนะขูดเอาด้วยครับเสียมบ่ได้มาเนาะ นี่ป้าด
เสียมอยู่น้ำบาวสวงพุ่น
พุ่นเลิก อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาเด้อ นี่ มีดก็ได้คือกันล่ะครับ ทับมัน
คือสีอ่อนเนาะ
พุ่นนะเลือดบักเลิกเลย
สองนอแม่นบ่นั่นข้างกันน่ะ
แม่นสองนอ ทับแล้ว ทับก่อนจึ๊ก งัดมันบานโป๊ะ มีดหักซะเนาะ
เอาไปเติ้ล ออกยากแท้ไอ้ เอา งัด
งัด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 พี่น้อง
งัด
ใส่ละบาด บอกได้บ่เนาะ ได้กินบ่เนาะ
โอ้
นี่
สวยมากเลย
พี่น้องเอ้ย พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
เออสวย
ขาวสวยเลยครับ
เอาวางไว้ เอาอีกหน่อนึงบัดนี้
วันนี้ซับเอาเลยครับนี่
บุ้ย เสียงตัดแม่พี่น้องโอ้ยฟันกับบ่ถือก
พี่น้อง โอ้ได้คือเอาครับ
โอ้ไป
สองหน่อนี่
หาอีกต่อ พออีกหน่อนึงแหละจ้าพี่น้อง
โอ้ย
หน่อบักใหญ่
พุ่นนะใหญ่เลยพี่น้อง
ปาดบักกอบ คือมาใหญ่เลย
ครับเรือบันมีดอย่างเดียวได้นี่ วะเบ
โอ้ย
สุดยอดอีหลีครับ
สุดยอด
งาม
ใหญ่คัก
อ่อนครับ
โอ้ยสันคักพี่น้องเฮ้ย เอาหน่อไม้ก็ได้ พุ่นไอ้หน่อนึงพุ่น มาแม่บ่าวก๊อฟ
ใส่ละใส่ละ
นั่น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  อุ้ย โอ้ย มื่นซะเนาะ พี่น้องเอ้ย สาววันบ่ลงหอด มาเอาเด้อพี่น้อง บ่าวก๊อฟลุย สายลุยจังสี่ละ
นอนไหม
อุ้ย ยอด
พี่น้องเอ้ย หาต่อก่อน
น้อยใหญ่อีแท้ว่ะ
เฮียหาปองก่อนบัด พูดนะ ปองจังน้อยเฮ็ดปองไว้ตัว
นั่นละ
หาปองก่อน
นำ
เอาเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ 3 2 เป๊ะ
อุ้
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
ยสุดยอดอีหลี เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้บักหลายเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
คม ครับก็ มาเบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พากันเข้ามาหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดครับ
ได้หน่อไม้
พากันได้หน่อไม้ครับผมพุ่นน่ะมีแต่หน่องามครับ สวยๆอ่อนๆเป็นแต่หวานเป็นแต่แซ่บคือหยังนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ผลงานโอ้ยหมานกันสุขุสุคนครับผม
จ้ะบัดนี้เฮาก็สิได้ อวยลงเมียแล้วเนาะจ้ะเนาะ
บัดนี้ก็สิได้พากันกลับบ้านกลับช่องแล้วครับพี่น้อง จังใดก็ขอฝากคลิปนี้ในเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ จังใดก็ บ่าวก๊อฟสายลุย
ลุยทุกอย่าง
สิได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป เมียบ้านเฮา ไปว่า บ้านสวง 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 โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งขากลับเนี่ยพี่น้องเอ้ยทางลงก็ได้ สองหนุ่ม มา สาววันกำลังย่างลงมาพี่น้องได้ย่างเอาเด้อหมู่แม่ยิง ไปขากลับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ทางกะสิ มึนๆ ผูขาจังหน่อยเนาะทางเมื่อบ้านเฮาก็ได้ บ่าวสวงกับสาววันนำหน้าเนาะค่ะเนาะ บ่าวก๊อฟกับสาวเปียวนำก้น บ่ได้เฮ็ดกะได้หน่อไม้เมียพี่น้องเอ้ย คอยลงแน่ล่ะ
เบิ่งครับเดี๋ยวมีภาพกีฬามันครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับ ภาพกีฬามันเดี๋ยวก็เห็นครับผม เอาครับ ไปครับไปครับ
โอ้ย หลุม โดดที่โดดงไปอยู่
เอาละครับ เดี๋ยวก็ได้หัวครับพี่น้อง
เอาแม่นยังล่ะ
เอา
แม่นยังล่ะ สาวมันสิตกรถพี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้บ่าวสวงตกรถ โอ้